คือณปัจจุบันนั้นคนต้องการความรู้เฉพาะส่วนที่เขาต้องการ ซึ่งมันไม่ได้เป็น curriculum มันไม่ได้เป็นการเรียนเป็นเทอมนะฮะเขาอาจจะต้องการเติมความรู้ แล้วเมื่อเขารู้ว่ามันไม่พอเขาอาจจะกลับมาใหม่ เพราะฉะนั้นอุดมศึกษาถ้าจะปรับแบบนี้นะมันจะท้าทายอยู่ 2-3 เรื่อง เรื่องแรกก็คือ ท้าทายความมั่นคงของอาจารย์นะฮะ อาจารย์ที่ไปทำเรื่องนี้ผมว่าไปขอผสรสก็คงจะยากนะเพราะมันเป็นการเรียนรู้ตามอัธยาศัยจริงๆ อย่างที่สองก็คือท้าทายเรื่องการสนับสนุนทรัพยากร เพราะว่าจำนวนหัวนักศึกษามาเนี่ยอาจจะ มันเขาไม่ได้ลงทะเบียนเป็นเทอมนะ เวลาเราจะนับจำนวนนักศึกษาจริงๆเราต้องดูคนที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ฉะนั้นวิธีการที่ วิทยาลัยชุมชนน่านได้ทดลองก็คือเราทำ co-funding ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังเลยนะครับ หลักสูตรเรื่องบาริสต้ากาแฟน่านเนี่ย ตั้งใจจะรับสมัครเพียง 20 คน รุ่นแรกก็ต้องเปิด 26 นะฮะ 26 คน แล้วก็ผมจะสมัครรุ่นที่ 2 ยังไม่รู้จะได้หรือเปล่า CP เอาอุปกรณ์มาให้เรายืมประมาณครึ่งล้าน แต่คราวนี้cost ในการที่เราจะ เก็บจากผู้เรียนในหลักสูตรฝึกอบรมแบบนี้เนี่ยตามระเบียบเราเก็บได้100แล้วก็เก็บ100แต่ที่เหลือก็co-fund เอา นะฮะก็คือคนเรียนก็ใช้วิธีบริหารแบบ trust ก็คือเขาก็จ่ายเพิ่มอีกคนหนึ่งประมาณ1,400เพื่อจะ cover กาแฟคนละกิโลที่จะต้องทำหลายอย่าง สิ่งที่ผมพูดนั้นเนี่ยมันเป็นการ repositioning แล้วก็ re-emphasis การเรียนในหลักสูตรที่ คือต้องยอมรับนะฮะ curriculum กว่าจะพัฒนามาได้และผ่านสภามหาวิทยาลัย แต่ถ้าพูดถึงความสนใจทันทีที่ผ่านการอนุมัติก็เริ่มเอาแล้ว เพราะตัว input มันก็เริ่มเปลี่ยน นะครับ พอมันท้าทายตรงจุดนี้แล้วเนี่ยผมยังเชื่อว่าอุดมศึกษาทุกแห่งอีกหน่อยต้องมีอุดมศึกษาสองบุคลิกอยู่ในที่เดียวกัน บุคลิกแรกก็คือ solid เลยทางด้านวิชาการ ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องของงานวิจัย กับการทำหลักสูตรนะครับของวิทยาลัยชุมชนด้านเรา solid เรื่องมหาวิทยาลัยประเภท area base นะครับเรางานวิจัยด้านนี้เรา solid มาก แต่เรื่องที่สองเรื่องของคำว่า agility จริงๆฮะคือต้อง footwork เร็ว ไอ้ตรง footwork เร็วเนี่ยมันต้องอาศัย คนที่บ้ากล้ากับให้ ซึ่งที่ผมมีคุณสมบัติ3อย่างครบนะ แต่อาจารย์มหาวิทยาลัยผมคิดว่าต้องเปลี่ยน mindset กันอยู่พอสมควร แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่ คือเราไม่มีจำเลยท่านเราไม่ได้ไปโทษที่ทางอุดมศึกษาไทย เพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันถูกกำหนด ตอนนี้ทิศทางอุดมศึกษาไทยถูกกำหนดโดย demand ของผู้เรียนไปแล้ว แต่มหาวิทยาลัยอาจจะรู้ตัวบ้างหรือไม่รู้ตัวบ้างก็แล้วแต่ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ การ access เข้ามาหาตัวความรู้ของวิทยาลัยชุมชนน่านเนี่ย มีช่องทาง access ได้2วิธีการ วิธีการแรกก็คือ เข้ามาที่ฐาน portal ของเราโดยตรง วิธีการแบบนี้มีน้อยนะฮะเพราะคน ไม่ค่อยทุ่มเทไม่ค่อยเสียเวลากับเรื่องนี้ แต่วิธีที่2คือไป access ผ่าน mentor ของเรา อย่างพุทธศิลป์นี่ มีคนไปปรึกษาประจำเลยนะฮะทอผ้ามีคนไปปรึกษาประจำเลย นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของวิทยาลัยชุมชนคือเอาไฟฉายไปส่องฮะใครคือผู้รู้หรือที่ปรึกษาในชุมชน เราไม่ได้สอนเองนะครับตรงนี้ก็ผมก็เล่า ตัว ใช้คำว่าเป็น ความท้าทายดีกว่านะผมไม่ได้เป็นอุปสรรค และในความท้าทายนั้นเราก็พยายามที่จะแหวกไว้ แล้วมูลที่น่านศึกษาตามปณิธานนายแพทย์บุญยงวงศ์รักมิตรนั้นจะ support ได้ เนื่องจากว่าเมื่อไรก็ตามถ้าปลายทางคือความรู้ที่นำมาพัฒนาพื้นที่ anything is possible เขาเป็นนิติบุคคล นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่ง ข้อเสนอที่สำคัญมากของ ที่ต้องรบกวนนะครับนำเรื่องนี้ไปนำเรียนท่านศาสตราจารย์พิเศษดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ก็คือ อุดมการณ์ในยุคที่ เราต้องการความเท่าเทียมเดี๋ยวนี้ในคนรุ่นใหม่มันจางหายไปมาก โดยเฉพาะความเท่าเทียมด้านการรับรู้ การเห็นคุณค่าตัวเอง ซึ่งเป็นอุดมการณ์ ที่พลังมันแตกต่างจากสมัยปี 2519 อย่างเห็นได้ชัดเจน อุดมการณ์ของแต่ละบุคคลหรือปัจเจกบุคคลตอนนี้อยู่ที่ การดัง และความดังนั้นเป็นที่ที่เขาได้สตังค์ แต่มันข้ามหรือมองข้ามอุดมการณ์ที่สำคัญก็คือ สังคมไม่ควรจะมีความเหลื่อมล้ำด้านการรับรู้ หรือการแสดงตัวตนของตนเองออกมา อาจจะเห็นได้ชัดนะครับ เรื่อง LGBT เนี่ยเราก็ตามหลังไต้หวันไปพอสมควร นะแต่ผมก็เรื่องนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องนะ อาจจะเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นที่หลัง แต่การที่คนในพื้นที่สามารถที่จะพูดภาษาถิ่นของตัวเอง สามารถที่จะนำ ข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าที่พ่อแม่เขาใช้ แล้วก็สามารถจะสร้างความประทับใจให้แก่คนที่อยากได้ประสบการณ์ใหม่นะ ผมคิดว่าเป็นความท้าทายของอุดมศึกษาไทย เพราะว่าด้านวัฒนธรรมไม่มีใครที่เหนือกว่าใคร ทุกคนมีทุนเท่ากัน เพียงแต่หาหรือเปล่า ตรงนี้ต้องขอความกรุณานะครับท่านอาจารย์สัมพันธ์ได้กราบเรียนท่านพระท่านรัฐมนตรีด้วยเพราะผมคิดว่าจะกระทบใจท่านอย่างยิ่งและท่านเป็นคนที่ชัดเจนเรื่องนี้อย่างยิ่งครับในความขอบพระคุณครับ